อีพีสองสิบเอ็ดบทสวดมังคลาสตังอาเซวนาจะพาตานักปันทิตานังจะเซวนาปูชาจะปูชนียานัเอิตามคารมุตมังปฏิรูปปเทสวาสุจะปุกเพจจักต ปุญญาตาอัตตสัมมาปณิกิจเอตมังคารมุตมังฟังหุสัจจัติปัจจวินโยจัสุสิคิโตสุภาษิตาจยาวาจัเอตมังคารมุตมังมาตาปิตุปัฏฐานาปุตตะหารสังขโหอนาคุราจากามันตาเอตมังคารมุตมังทานันจัทภมาจริยาจะยาตจากานันจัสังขโหอนาควชานิกรรมานิเอตมังคารมุตมังอารติวีรติปปามัจปานณจะสัญญโมอปมาโทจัทเมสุเอตมังคารมุตมังคารโวจานิวาโตจัสันตุถีจักะตุนยะ ตัญยตาตัญยุตาการนณธรรมมสวะนางเอตมังคารมุตตะมังขงันตีจะตโสวจะจัตสะตาอัสะมะนานานันจะทัสนังการเณธรรมมสาักาชาเอตมังคารมุตตมังตะโปมมจัพพมะจริยานจะอริยาสัจ,จานัทธสนานังนิพานะาสักชกิริยาจะเอตมังคารมุตตะมัง ปุถะโสโลกะธรรมเมหิจิตตังยัสสนกรรมปติอโศกังเวราชังเทมังเอตมังคารมุตมังเอตาทิสานิกะตวาสัพพัทมะปราชิตาสัพพัทโสทิขชันติตันเตสังมังคารมุนกังนัตสิบสองยังหิจิวิตังนิทวาวุรงวาสเกสุวายังรัตนังปณิตังนาโนสัมมังอัธิตัถาคเดนะอิดับติพุทเธรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโยมตุขยังเวราขังอัมปตังปณิตังยัตถะชะคาสัญญมุนีสมาหิโตนะเต นัธเมนะสัมมติเกณฑ์เจตทำปีสัมเมรัตนาปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติฮอนโตยามพุทธเสรกปริวานยีสุดจริงสมาธิมาน ok ันตริกัญญามาหูสมาธิมาเตนะสโมและวิชติธิทำปีทำเมรัตนาปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติฮอนโตเยปุขาอัตตสตังปัสสัตพาจตาริเอตานิยุคานิเตทักขิเนียจ จตาริเอตานิยุกานิฮโติเตทักขิเนยาสุตัสสาวกาเอเตโสทินานิมหาลานิอิดำเป็สังเกตุรัตนังปณิรังเอเตนะสัจเจนะสวาเดวตัวเยสุปะโยตามาดาสาทานเห็นนักอินคาเมนโคตัมมาสาสนามเหตเตปฏิปตาอมตะวิคายหาละทานผู้ทานิพุติภุชมานะอิธัรมเปสังเกตรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวาเดวตัวขีนังปุรานังนาวัง นาทิสัมภวังวิรัตตะเจตายาติเกภวาสงเตขีนาพิชาอาวิรุณหิชันทานิพันติเคลา,ย,า,าย,ยัท้ายำปติโกอิทัมมปทธมสังเกรลตตังปณิตังเอิเตนะสจ,จีนะสวัสดิหนตุอัต ตาหะเวชิตังเสยโยยาจารย์อิตาราปชาอัตตาธัตสะโอตสัสะนิจังสัญญาตาลิโนเนวเทวนาคคณาคุนามารุรสหภุมวุนาชิตังอปชิตังกัยราตถารูปัสสะชันตุโนภาษีเตมิตังเทนเตนะภควาตาชนะตาปัสสะตอรหะโตอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอระตุมหิมาอนุสเวนะมาปะลลัมปะลายะมาอิติกิลายะมาปิตกะสัมปทานีนามาตักกะเหตุมา นายาคเหีนัมาอากาลปาลิวิตาเกนัมาทิทินิชาณขันติยามาภะประรูป,ปรตาเยมาสมะโนโนคารุยถา,าตุเมเหอปนาวะชาเนยาธาอิเมธรรมาสร,อร,รสา,าอิเมธรรมาสาวาชัยิเมธมาวินยุคราหิตาอิเมธรรม,มาสมันตาสมาสมาทินาอจิตายะทุขายะสังวตาเตียธา,าตุเมเหปะชะ เฮยยาธาอิยะถาตุมเหตุอตตนาวะชาเนยยธาอิเมธมากุสลอิเมธมานวะชายอิเมธมาวินยูปัสนธาอิเมธมาสมันตาสมารินาหิตายะสุขายะสังวัตเดียธาตุเมเหอุปสัมปะชวิหะเลยาสาธิตสิบห้าอุปนิยติชีวิตธมะปมมายูเชรุปนิปัสสนาสติตานาอิตังพยามารณีไปขมโนปุญญานิกกยีราธะสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตธมะปมายาเชรุปนิปัสสนาสติตานาอิตังพยามารณีไปขมันงโลกามิสังปัจชัยเหตุสันติปปโค้ ยทธกายเยนะสัญญมวาจะยะอุทธเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะหอนติยังชีวมโนปการวะเดุญญังทำมโมหะเวลกติธรรมจาริงธรรมโมสุจินโนสุขมาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนักพัดิขัติธรรมจาริสัพพิสขาราณัติานิจติยถาปัญญายปัสสติยถานิพินติทุเคเอสัมมโควิสุทธิยาสัพพสขาราตุกติยถาปัญญายปัสสติยถานิพินติทุเคเอสัมมาโควิสุทธ Yeah. สิบหกอปันนักฐานะเมเกตุติยังอาโหตากิกาเอตทาญญายะเมทาวิตังคันเหียอปันนักพุงเมสารนังยานติอภตานิเวนานิจะอารามรุขเจตะยานิมนุสภายัตชิตาเอตในยังโคารนังเขมังเนตังสารนังบุตมังเนตังสันแลมาคมาสัพพุทธกตโตมุจเดโยสัพภุตันจะโยจักพุทธันจะธรรมันจะสักขังจักศรนังขโตจะตาลิอริยสัจจะนิสัมมันปัญญายปัสสติทุกขังทุกขะสมุปปาทังทุกขะสัจจะอติกรรมังอริยันจะอัถังขี่กัางทุคูปัส สัมมาคามินังเอตังโพสลาลังเขมังเอตังสลาลัมุตังมังเอตังสลาลัมาัมมสสัพพะรุปะมุจจติ สิบเจ็ดอติตังนานะวาคเมยยะ,ะานาปฏิกะนาคตังบุคคลไม่ควนคำนึึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมื่อวัสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะตตีตามไปนั้นตังอปัตาาาตันจากอนาคตงสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนาจยโยธ,ธรรมังตถาตถาตถวิปัสสิอสังอีหลังสังคุปังตังวิธรมนุภะโรหิเยก็ปุกคนตาเห็นใจในธรรมปัจจุบันไม่คงยไม่ครแค่ในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึ่เจริญธรรมนั้นหนึ่งหน ในวันพรุ่งนี้นะฮีนโองสังคารันเตนะมหเสนีนัมจุนะเพราะว่าความผาเพียงกับมาจุราผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังว um to like well ิหาริมาตาเปิงอะหัวตะมาตันิตังตังเวพระเทการาโตเตสันโตอาจิกเตมุนีเตพมุนีผู้สงบยอบเรี่ยมบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ไม่ความเพียรไม่เกี่ยวขันทกัวันและก็คือนั้นแหละว่าผู้มีลาตีหนึ่งเจริญด้วยประการราชินีแลศิษแปดชาลาธรรมโมมิหิฉลังอนัติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะลงพงข้าแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมมิหิพยาติอนัติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะลงพงความเจ็บไข้ไปไม่ได้บารณธรรมโมมิหิบารณอนันติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะลงพงความตายไไปม่ด้สเพหิ เมปีเอหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นไปต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดผ้าจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกามาสะโกมหิกกามาทายาโทกามาโยนิกามาฟันทุกามาปฏิสารนาเรามีกรรมของของตัวมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยากรรมกัลลิสมีกัลยาณังวาปะปะกลงวาตัสทายาทาภวิสามิเราทำกรรมาใดว่าเป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องระลึกถึงกรรมนันทสุไปเอวังอัมเหภินิหารปเจเบคิตพังร้องทั้งหลายทุุุกกกกนนนนาาาอย่งี้้ททวัเถิดปตจะ พยาบาตตาเจนินพยาสกปตตาเจนิสก้าวตุสภพปิปานิโนเอตาวาลาชาเหวีสัมปัอังปุญญะสัมปะทางสภพเทวานุโมทันตุสัพพสัพปฏิสิทธิยาทานังฆาทานตุสัทายะสีรังระขันตุสัปทาโพวนาวิรตาโหตุขเันตุเทวตาคาตาสภีพพุทธาปภรปตาปเตปนางจังพลังอาหันตานายจติเชนะรักขังพะทอมีสัพโสยี่สิบหัต ยาเทพตาสันติวิหารวาสุณีทูปีคะเรโพธิคะเรแตหิงแตหิงตาธรรมทานีนภวันตุพุชิตาสดิกาโรนเตทวิหารมัมณทะเลเทร่าจามชานาวากาจพิคโวสารามิกาทานาปติอุปัสการมาจเทสานิขามาจเยสราสปานภูตาสุเกตากวันตุเตชลาภูชัเยปิจัตสัมปวะสังศิทัะตาธาวุปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิตุคัสการวตุสักยังธาตุจิรังสตังธทมโมธรรมบัฏราจปุภาลัสังโฆหตุสมะโควะอัตอายะจหิตายะจอัมเหรักขตุสตังโม สัพเทปิธรรมจาริโนวุติงสัปปาปุเนยามะธรรมเมอริยปะเมทิเตยี่สิบเอ็ดปุญญสิธานิกตาตสยานันยานิกัตานิมีขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจะเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญค่าพระเจ้าได้ทำในวันนี้เตสัญจาภาคินโหนขุสาราน,าน ตาปัมมานาคาแดแห่งบุญทั้งหลายอื่นนี่ข่าพเจ้าได้ทําแล้วเยปิยาคุณะวันตาจับไม้หังมาตาปิตาทะยูคือชนเราได้เป็นที่เราผู้มีคุณมีบรรดาและปิดาของข้าพเจ้าเป็นโต้นที่ถาเมจาไปยับที่ถาวาอันเยมาชตาเวลิโนที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นนี่เป็นการสตาที่ทันติโลกัสมิกเตภูมาจัตุโยนิกาและมีเวงกาตั้งอยู่ในโลกและในภูเขากิดในกําเนิดเสียปัจเจกจัตุโวปาราสังสารตาเพราะว่าพระวิมีขันห้าและขันหนึ่งและข อนุโมทันตุเตสยางเขาเสด็จนอนนั้นจงอนุโมทนาธานีเลยเยติมังนับประชาชนติกกสัตว์ต่อได้ย่อมไม่ทราบการให้สมบุ์ของข้าพระเจ้านี้เทวตสังเว้ายุปวัติพบาทจึงจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นแมยาธินานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุดนะเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายนี้ข้าพเจ้าให้แล้วสัพพิสตาสตาหุนตุข้าสัตว์ทั้งปุจจัญมีเวนอเวลาสุขชีวิโนย่เป็นสุขเสมอเถิดเคมาปัทาันจะปะปุตจโตและจนถึงทางเกษมเถิดเตศสาศิชาตังสุภาขอคำ ด้วยอนุภาพแห่งสจายฉานน้นรูปภาพแห่งขอาเทียนและอน,นิสงฆ์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดสายทายามนและพระโสดพระปริและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสด,ดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พภชกับความทุกไปขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางลุกและทางธรรมขอด้ว่ยทีเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทน,นาในการสวดสายทายมทมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออ,อนุโมทน,นาแล้วโปรดอ้นวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระเก่งไทยลีพินาโดยมือที้ สมเด็จพยาณานะสังวรบ,าบาวัลลวงนิเวศวิหารตลอดจะวัดทุมงคลทั้งหลายที่สร้างสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างขึ้นในอนาคตของจองเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปรลิขธรรมมงคลในพระคาถาแต่ของจองสมเด็จรรรรศรีวุกขังเถิดมูลกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการเจริญ จิตภาวนาและสวดมนต์ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญบบผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตรรสัทธาลุ่มสวดมนต์เจร,ริญจิตภาวานาทุกทุกขันขอจงปลอดจากราชภัยนกโจรโจรจากของตูปกาจใจทั้งสิ้นประสบควาสมสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมาทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยท้าสานสมบัติบรบิวารสมบัติมีรงตาเห็นนับสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาและเจริญด้วยจตุรพิพันชัยฤทธิ์ศรีคืออายุนนาสุขภาระเธอขออนุโมทนนนาาบบุุญกกัคค่ววยเศรษฐีททด้ะะ